เรื่องเล่า วัดร่องขุ่น เชียงราย ในยามเช้าจังหวัดเชียงรายยังคงเงียบสงบ สายหมอกคลอเคลียยอดดอย แสงแดดแรกของวันสาดส่องลงมาเหนือแม่น้ำกกที่ทอดยาว ผู้คนยังคงดำเนินชีวิตเรียบง่ายเหมือนเช่นทุกวัน แต่หากเดินทางออกไปทางอำเภอเมืองเชียงราย จะพบกับสิ่งปลูกสร้างที่แตกต่างจากทุกวัดในประเทศไทย สิ่งนั้นคือ วัดร่องขุ่น หรือที่ใครๆ เรียกติดปากว่า วัดสีขาว ตลอดสองฝั่งถนน มีผู้คนหลั่งไหลเข้ามาไม่ขาดสาย ทั้งชาวไทยและต่างชาติ บ้างเดินทางเพื่อความศรัทธา บ้างมาเพื่อชื่นชมศิลปะอันงดงาม แต่ไม่ว่าใครก็ตาม ทุกคนล้วนมีความรู้สึกคล้ายกันเมื่อก้าวเข้าสู่เขตวัด ความรู้สึกเหมือนกำลังเข้าไปสู่โลกอีกมิติหนึ่ง ย้อนกลับไปหลายสิบปีก่อน วัดร่องขุ่นเป็นเพียงวัดเล็กๆ ทรุดโทรม หลังคาโบสถ์เก่ารั่ว ฝาผนังแตกหัก ไม่มีผู้ใดเหลียวแล แต่ชายคนหนึ่งนามว่าเฉลิมชัย โฆษิตพิพัฒน์ ศิลปินผู้หลงใหลในงานศิลปะไทยและพระพุทธศาสนา ได้ตั้งปณิธานว่า เราจะสร้างวัดที่งดงามที่สุดในโลก วัดที่จะเปล่งรัศมีแห่งพระธรรม และจะอยู่คู่แผ่นดินไทยตราบนานเท่านาน เขาทุ่มเงินทองแรงกายแรงใจทั้งหมด ลงมือสร้างวัดด้วยศรัทธา ไม่หวังลาภยศ ไม่รับเงินสนับสนุนจากใคร เพื่อให้วัดนี้บริสุทธิ์ไร้มลทินดั่งเจตนารมณ์ เมื่อผู้คนเดินเข้าสู่วัดร่องขุ่น สิ่งแรกที่จะเห็นคือ สะพานสีขาวทอดยาว เชื่อมสู่พระอุโบสถ เบื้องล่างสะพานเต็มไปด้วยมือที่โผล่ขึ้นมาจากนรก นับร้อยนับพัน ราวกับดวงวิญญาณที่ยังเวียนว่ายอยู่ในความทุกข์ ความหิวกระหาย และกิเลสอันไม่มีที่สิ้นสุด เสียงเล่าลือของชาวบ้านบอกว่า หากยืนเงียบๆ ในยามค่ำคืน จะได้ยินเสียงคร่ำครวญเบาๆ ลอยมาตามสายลม คล้ายเสียงวิญญาณที่รอคอยการปลดปล่อย สะพานเปรียบเสมือนการก้าวพ้นกิเลส ผู้ที่ข้ามสะพานคือต้องละทิ้งความชั่วทั้งปวง ปลายสะพานคือประตูสู่ความสงบ เปรียบดังแดนสวรรค์ เมื่อก้าวเข้าสู่พระอุโบสถ สีขาวสว่างเจิดจ้าจนต้องหรี่ตา แสงแดดกระทบกระจกเล็กๆ ที่ประดับทั่วโบสถ์ แวววาวราวกับดวงดาวนับพัน ชาวบ้านเล่าว่า ในคืนเดือนเพ็ญ หากใครได้ยืนตรงหน้าอุโบสถ จะเห็นแสงสีขาวสว่างไสวเหมือนวัดทั้งวัดลอยอยู่ท่ามกลางอากาศ เมื่อเข้าไปด้านในจะเห็นจิตรกรรมฝาผนังที่แตกต่างจากวัดทั่วไป ภาพพระพุทธประวัติถูกร้อยเรียงเข้ากับเหตุการณ์สมัยใหม่ มีทั้งซูเปอร์ฮีโร่ การ์ตูน เหตุการณ์โลก เช่น วินาศกรรมและสงคราม ซึ่งเหล่านี้ไม่ใช่ความแปลกประหลาด แต่เป็นเจตนาของอาจารย์เฉลิมชัยที่จะบอกว่า กิเลสและภัยพิบัติอยู่รอบตัวเรา แม้ในโลกยุคใหม่ แต่พระธรรมยังคงอยู่เพื่อชี้ทางสว่าง มีคนเล่าว่านักท่องเที่ยวบางกลุ่มที่มาชมวัดในยามเย็น ได้ยินเสียงคล้ายบทสวดมนต์ดังมาจากใต้สะพาน ทั้งที่ไม่มีพระอยู่ตรงนั้น บางคนถึงขั้นเห็นเงาดำเลื้อยผ่านหมู่มือที่เอื้อมขึ้นมา ราวกับมีสิ่งมีชีวิตเคลื่อนไหวอยู่ใต้พื้น ผู้เฒ่าผู้แก่ในละแวกนั้นเชื่อว่า มือเหล่านั้นคือสัญลักษณ์ของวิญญาณที่เวียนว่าย หากผู้ใดมีจิตไม่บริ